สวัสดีครับ เพื่อนๆนะ ที่เป็นทั้งสมาชิก ที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะที่เพิ่งเข้ามาดู วันนี้ก็นำเหรียญ2 บาทอีกแล้วนะครับ เป็นวาระพิเศษอีกนะอันนี้เป็นวาระของน่าจะ100 ปีของกรมบัญชีกลางอ่ะ เห็นไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าเห็นไหมว่าการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์เนี่ยนะครับ มาไว้ในเหรียญเนี่ยโอ้โหนี่มันยอดนะ มันสุดยอด มันสุดยอด มันสุดยอดมาก ใครเก็บเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ และเอาไปใส่คอหรือเอาไปห้อยนะ ผมว่ามัน ถ้าในมุมมองผมมันโคตรเท่เลยอะเหรียญขนาดประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใหญ่มาก เอาไปใส่กรอบได้ห้อย นี่คือความงดงาม นี่คือความศรัทธาที่สูง สองพระองค์ท่านคือที่ผมพูดได้หลายคลิปแหละ นี่คือพระมหากษัตริย์ที่ทำคุณงามความดีทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเราอย่างมหาศาล อย่างมากมายนะครับ ฉะนั้นใครที่เป็นโอ้โหได้เขาเรียกว่ามีความศรัทธาต่อพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์เนี่ย ถ้าได้รูปพระองค์คู่กันนะ แล้วเอาไปเช่าแล้วเอาไปใส่บูชาติดตัวเนี่ยแม่มันเป็นมหามงคลสุดๆ เหรียญนี้ผลิตน้อย ผมจะบอกให้เหรียญนี้เขาบอกว่าตามข้อมูลเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 แสนพอผลิตน้อยทำอะไรครับ ในภาวะการตลาดหายากละหนึ่งราคาสูงละเหรียญนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญบ้านเล็กเดี๋ยวค่อยดูข้างหลังกัน เหรียญบ้านเล็ก บ้านเล็กบ้านใหญ่ แพง ถ้าเป็นกษาปณ์ยุครุ่นนี้นะ2 บาทที่ระลึกเนี่ยมี2 บาทอย่างเงี้ย บ้านเล็กบ้านใหญ่เนี่ย แต่ถ้านักสะสมเขาจะรู้ แต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ย อาจจะยังไม่รู้นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆไปเจอที่ไหนนะครับ เพื่อนๆต้องเก็บนะ ที่ผมบอกหนึ่งแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจแน่นอนสองแล้วเพื่อนเอาไปใส่แล้วเอาไปห้อยคอ ก็ยังเกิดความเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเองอ่ะเพราะอะไร เพราะมีบูรณกษัตริย์สองพระองค์ อันเป็นทรงเป็นพระมหาราชและเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงสร้างคุณงามความดี มากมายเหลือล้นให้กับประเทศชาติของเรา นะ จำผมไว้ ของอย่างนี้หายาก เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยมีและไม่เคยเห็น นะครับ ผมนักสะสมเองผมนักคนเก็บผมก็ยังบางทีหายากเลย ก็จะได้มาครบชุดนะ41วาระ10โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเพื่อนๆมันต้องใช้เวลามันต้องใช้ เงิน นะ เพราะมันสูงกว่าราคาปกติไง การเก็บพวกนี้เราเก็บมาเยอะๆๆๆๆวันหนึ่งรวมๆกันเป็นเงินหลายบาทนะเป็นเงินหลายตังค์นะ ไม่ใช่บอกเฮ้ยมีแล้วมันอย่างง้นอย่างนี้มันไม่มีเฮ้ยมันต้องใช้เงินแต่การใช้เงินเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเราเป็น นักสะสมยุคนี้ยังพอมีกำลังมันไม่ได้มากมายมันไม่ได้ถือว่าอุ้ยแพงมโหฬารจับต้องไม่ได้ยังได้ ยังไม่ได้มีอะไรมาก นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเก็บเป็นชุดที่ผมบอกเก็บเป็นชุดๆไปเลยมันจะได้ครบวาระครบเซตมันนะ มันก็ดีกับเราเก็บเป็นทีละเหรียญทีละเหรียญ นะครับโอเคเพื่อนๆมาดูกัน เนี่ยเป็นพระบรมเห็นไหมผมชอบเห็นไหมสวยมากเพื่อนดูดิ เพื่อนดูดิ นะนี่รัชกาลที่5แล้วก็รัชกาลที่9สวยคม ตรงชัดเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม สวยตรงคมชัดสภาพดีมาก นะเพื่อนๆดูข้างหลังเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม100 ปีกรมสารบัญชีเห็นไหมครับกรมบัญชีกลางเห็นไหม เห็นไหม เหรียญ2 บาทเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านเล็ก อย่างนี้เขาเรียกบ้านเล็ก คราวก่อนที่ผมทำออกไปคือบ้านใหญ่เห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย ถ้าเห็นแบบนี้นะครับแล้วเป็นอย่างเงี้ยข้างหน้าเป็นอย่างนี้ นะมีพระบรมฉายาลักษณ์แค่เห็นสองพระองค์ท่านอยู่ก็รีบเลยเก็บเลยเพื่อนๆเก็บนะมีราคานะครับเหรียญอย่างนี้มีราคานะราคาสูงกว่าหน้าเหรียญมาก มากนะครับเห็นไหมครับเหรียญ2 บาทเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเล่นกันโอ้โหบางทีเหรียญละ30 บาท50 บาทนะไม่ใช่ถูกนะ2 บาทเนี่ยที่ระลึกเนี่ย นะครับ โอเค เอาประมาณนี้คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ